โศกนาฏกรรมรแปด คณะกรรมการแพทย์สรุปรัชกาลที่แปด ถูกจ่อยิงสวรรคตตอนที่ สิบสาม โดยรุ่งเรืองปรีชากุล จากกรณีที่ในช่วงที่มีการชันสูตรพระบรมศพของคณะกรรมการแพทย์ ซึ่งมีพลตรีพญาดำรงแพทยคุณ นายแพทย์ชื่น พุทธิแพทย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เป็นประธานกรรมการ และไม่ได้มีการแถลงผลอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการชุดนี้ จึงทำให้ข้อมูลที่ออกมาจากแหล่งต่างๆ เกิดความคลาดเคลื่อนไม่ตรงกัน อีกทั้งยังมีผู้ไม่หวังดีนำไปโฆษณาชวนเชื่อเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริง กระทั่งกรมตำรวจต้องรีบออกมาแก้ข่าว โดยได้ออกแถลงการเรื่องรายงานแพทย์เกี่ยวแก่พระบรมศพ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ทั้งนี้แถลงการดังกล่าวของกรมตำรวจ นอกจากจะได้ประกาศแจ้งให้แก่ประชาชนทราบข้อเท็จจริงในแง่มุมต่างๆแล้ว ก็ยังได้เปิดเผยความเห็นของคณะกรรมการแพทย์ในแต่ละท่าน จากแพทย์ที่เข้าร่วมประชุมทั้งหมด ยี่สิบ คน ซึ่งรวมทั้งแพทย์ชาวอเมริกัน หนึ่ง คน แพทย์จากกองทัพบกบริติชอังกฤษ สอง คน แพทย์บริติชอินเดีย หนึ่ง คน และพันตำรวจโทเอส ณ ป้อมเพชร ผู้เชี่ยวชาญการพิสูจน์หลักฐานด้วย นายแพทย์สุดแสงวิเชียร หัวหน้าแผนกกายวิภาคศาสตร์ โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งเป็นแพทย์ที่ผ่าพระบรมศพเพื่อชันสูตร ชี้แจงว่า ข้าพเจ้าได้หนังบาดแผลมาหนึ่งชิ้น ซึ่งข้าพเจ้าได้ตัดออกจากพระนราชของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ขณะที่ทำการชันสูตรพลิกพระบรมศพ บาดแผลเป็นเสมือนกากบาท มีหนังแยกเป็นสี่แฉก แฉกบน แฉกล่าง แฉกขวา และแฉกซ้าย เมื่อได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ชนิดสองตาส่องดู บนหนังนั้นมีรอยกดเป็นวงโค้ง เห็นได้ชัด บนแฉกขวาและซ้าย แฉกบนไม่เห็นถนัดนัก และแฉกล่างไม่เห็นเลย ถ้าเอาส่วนโค้งเหล่านั้นมาต่อกันเข้า ก็จะเป็นรูปวงกลม ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบเอ็ด มิลลิเมตร เป็นที่น่าสังเกตด้วยว่า ปลายแฉกเหล่านั้นเป็นรอยโค้ง และเส้นโค้งบนผิวหนังไม่ต่อกันเป็นรูปวงกลม นอกจากนี้ยังมีเนื้อที่เล็กๆ ไหม้อยู่ที่แฉกล่าง และมีสีแสดงว่าเป็นดินปืนติดอยู่ด้านในของหนังชิ้นนั้นด้วย ตามความเห็นของข้าพเจ้า รอยกดในหนังนั้น อาจเป็นไปได้ โดยกดปากกระบอกปืน กระชับแน่นลงที่พระนราชก่อนยิง ถ้าหากเป็นการอุบัติเหตุแล้ว ปากกระบอกปืนคงไม่กดลงไปที่พระนราชกระชับแน่น ตามความเห็นของข้าพเจ้า มีทางอธิบายที่เป็นไปได้สองประการเท่านั้น คือปลงพระชนเอง หรือถูกปลงพระชนทั้งสองทางเท่าๆกัน สำหรับความเห็นของนายแพทย์ท่านอื่นๆที่เป็นคณะกรรมการแพทย์นอกจากนายแพทย์สุดแสงวิเชียรซึ่งเป็นหนึ่งในยี่สิบคนของคณะกรรมการที่ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้แล้วมีกรรมการสิบคนที่ลงความเห็นกลางๆโดยไม่ได้สรุปว่าเหตุของการสวรรคตนั้นเป็นเพราะเหตุใด ว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุ ถูกปลงพระชนหรือปลงพระชนอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ได้สรุปความน่าจะเป็นเป็นชั้นๆไป ทั้งนี้นายแพทย์หลวงพินภาคคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนายแพทย์สงกรานต์นิยมเสนพลตรีสงวนโรจน์วงศ์พลตรีต่วนจีรเศรษฐ์นายแพทย์ชูช่วงเสวตรุณและนายแพทย์สงัดเปล่งวานิชและเห็นว่าตามความเห็นของข้าพเจ้าเป็นการถูกปลงพระชนหรือปลงพระชนเองหรืออุบัติเหตุเป็นลำดับเป็นชั้นๆไปขณะที่นายแพทย์เต๋อสนิทวงศ์ณอยุธยาและนายแพทย์ฝนแสงสิงแก้วเห็นว่าตามความเห็นของข้าพเจ้าเป็นการอุบัติเหตุหรือถูกปลงพระชนหรือปลงพระชนเองตามลำดับเป็นชั้นๆไป ส่วนนายแพทย์หม่อมหลวงเกษตรสนิทวงศ์ณอยุธยาและพันตรีประจักษ์ทองประเสริฐเห็นว่าตามความเห็นของข้าพเจ้าเป็นการถูกปลงพระชนหรือปลงพระชนเองตามลำดับเป็นขั้นๆไปและข้าพเจ้าไม่เห็นเป็นอุบัติเหตุเลยมีกรรมการแพทย์อีกสองคนที่มีความเห็นเฉพาะตนซึ่งแตกต่างจากกรรมการแพทย์สิบคนดังที่กล่าวนั้นคนแรกก็คือนายแพทย์นิตเวชวิสิทธิ์หรือหลวงนิตเวชวิสิทธิ์แพทย์ประจำพระองค์ชี้แจงว่าตามความเห็นของข้าพเจ้าเป็นการถูกปลงพระชนหรือปลงพระชนเองซึ่งอาจเป็นได้เท่ากันทั้งสองประการข้าพเจ้าไม่เห็นเป็นอุบัติเหตุเลยอีกคนหนึ่งคือนายแพทย์อวยเกตสิงห์หัวหน้าแผนกสรีรวิทยาโรงพยาบาลศิริราชซึ่งได้รับเชิญเข้ามาเป็นกรรมการแพทย์เพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีการแต่งตั้งทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนชี้แจงว่าข้าพเจ้าเลือกจะถือว่าเป็นการถูกปลงพระชนเป็นประการแรกเป็นอุบัติเหตุเป็นประการที่สองและเป็นการปลงพระชนเองเป็นประการที่สามอย่างไรก็ตามพลตรีพญาดำรงแพทยคุณประธานคณะกรรมการแพทย์ชุดนี้ได้มีความเห็นว่าตามความเห็นของข้าพเจ้าเป็นการถูกปลงพระชนหรือปลงพระชนเองตามลำดับเป็นขั้นๆไปข้าพเจ้าไม่ถือเป็นอุบัติเหตุเลย สุดท้ายแล้วคณะกรรมการแพทย์ ยี่สิบ คนที่ได้เข้าประชุมและลงมติในครั้งนี้มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศได้สวรรคตโดยถูกกระสุนปืนยิงเข้าไปทางพระนลาฏหน้าผากของพระองค์และผ่านทะลุออกไปทางข้างหลังของพระเศียร และจากผลที่ได้รับจากการทดลองจากศพปลายกระบอกปืนได้จ่อภายในระยะ ห้า เซนติเมตรของพระนราชโดยเกือบแน่นอน โปรดติดตามตอนที่ สิบสี่ วันเสาร์สัปดาห์หน้า รุ่งเรืองปรีชากุล